สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็เป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับอาชีพน้ำอ้อยสด ว่าอาชีพนี้ยังน่าทำสำหรับคนที่จะเข้ามาทำในวงการนี้หรือไม่ ก็เป็นที่เข้าใจกันดีนะครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายท่านก็ออกจากงานเลยมองหาอาชีพเสริม ทำคั่นเวลาว่า ในช่วงที่มีโควิดไม่รู้ว่าจะทำอะไรบางคนก็เข้ามา ทำอาชีพขายน้ำอ้อยสด ก็ผ่านพ้นโควิดไปบางท่านก็เลิกขายเลิกกิจการ เข้าไปทำงาน ตามเดิมก็ทำให้ อาชีพนี้ก็ว่างลงพอสมควร ส่วนท่านที่จะเข้ามาใหม่ก็ อยากจะแนะนำว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินแสน ภายใน1 ปี 4-5 แสนได้ไม่ยากเลยนะครับก็มีคนทำได้มาแล้วเขาทำรายรับรายจ่าย ในอาชีพนี้ ก็ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ น้ำอ้อย1 กิโลสามารถคั้นได้ 30-40 บาท ต่ออ้อย1 กิโลก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณการขายในแต่ละพื้นที่เขตชุมชน เขตชนบท หรือว่า ตามชานเมืองต่างๆ ตามโรงงานอุตสาหกรรมเขต โรงงาน กำลังซื้อในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันปริมาณการขายของแต่ละคน10 บาท20 บาทก็แตกต่างกันไป เครื่องรีดที่ดีก็จะทำให้ได้น้ำอ้อยเยอะขึ้น กว่า เครื่องรีดที่ราคาต่ำลงมาก็เป็นไปตามคุณภาพตามราคา อันนี้ก็สำหรับคนที่จะเข้ามา ก็ อยากจะแนะนำ ให้เลือกซื้อเครื่องรีดที่มีคุณภาพเพราะว่าเวลาเราขายต่อ มันก็ได้ราคาที่สูงแล้วก็เวลารีดน้ำอ้อยออกมาก็ได้ น้ำอ้อยเยอะกว่าเครื่องรีดที่ ราคา drop ลงมาตัวนี้ก็จะช่วยให้ท่านมีกำไรเพิ่มขึ้น ต่ออ้อยเปรียบเทียบ1 กิโลกรัม เครื่องรีดบางยี่ห้อได้30 บาท เครื่องรีดบางยี่ห้อได้35-40 บาท ก็ถ้าเปรียบเทียบเป็น1 ตันก็ต่างกัน 5,000 ถึง 10,000 บาท ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราคืนทุนได้เร็วขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการขายการทำตลาดของแต่ละบุคคล การใช้สื่อ โซเชียลในมือถือ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ท่าน มียอดขาย ส่วนท่านที่มีข้อสงสัยอยากจะถามเพิ่มเติม เป็นมือใหม่อยากเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการปลูกการขาย ก็คอมเมนต์ สอบถามด้านล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ